ครับขอบคุณที่มอบให้คุณหมอสัตวรรษครับแล้วก็เราก็ยินดีที่ทุกคนชื่นชอบคุณหมอสัตวรรษจริงๆแต่ส่วนตัวผมเองยังไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ครับเพราะว่ายังไม่แต่งงานครับแต่ให้คุณหมอสัตวรรษไปแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อ๋อ ยังไม่แต่งงานก็เอาเป็นแฟนแห่งชาติไปก็ได้เนาะได้ไหมแฟนแห่งชาติได้ไหมคะ ได้หมดเลย <laughs> นะคะอ่ะงั้นถามอีกนิดนึงถึงเรื่องผลงานหลังจากนี้มีอะไรเตรียมให้พวกเรารับชมบ้าง
ขอบคุณครับ หลังจากนี้ก็กำลังถ่ายละครอีก2เรื่องครับก็คือสายธารหัวใจเล่นกับมิ้นท์ชลิดา แล้วก็ละครเรื่องอาคมครับเล่นกับมากกี้ครับก็ปีหน้าได้ดูแน่ๆครับของ2เรื่องของผมครับ
อืม สองเรื่องกับมากกี้ก็เป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกรอบ
ใช่ ใช่กับมิ้นท์อีกรอบหนึ่งครับก็ดีใจครับผม
ด้วยทั้งสองเรื่องปีหน้า
ครับผมน่าจะปีหน้าครับเพราะถ่ายอยู่ตอนนี้ครับผม
ได้รับชม ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะให้เจมส์มาเชิญชวนทุกคนนะคะทั้งที่รับชมทางบ้านหรือว่าอยู่ณที่นี้ให้มาร่วมเปิดประสบการณ์ครั้งนี้กับ
ครับ
ICE AGE 4D 4D พร้อมๆกันค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ Ice Age นะมาตั้งแต่ภาคแรกนะครับผมดูตั้งแต่อายุ 8-9 ขวบนะครับผมมาคนหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนคลับนะครับ มาดูประสบการณ์ครั้งนี้ครับเพราะว่าแอนิเมชันครั้งนี้นะครับจะพัฒนากว่าเดิมครับตัวละครที่คุณรักชื่นชอบจะพัฒนากว่าเดิมเพราะว่าจะมาในรูปแบบของ 4D นะครับเพราะฉะนั้นมาได้เลยนะครับที่นี่สยาม Discovery ต้องขอบคุณทางมาดามทุโซด้วยครับที่จัดครั้งนี้ขึ้นมาแล้วทำให้ประสบการณ์ครั้งนี้สมบูรณ์แบบยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าพวกเขาอย่างที่บอกเรารู้อยู่แล้วว่าพวกเขาสามารถทำอะไรที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ครับผม
ให้เป็นไปได้
ใช่ครับผม
จนบางทีเห็นภาพแล้วคิดว่าเคยเห็นศิลปินที่ถ่ายรูปกับหุ่นแล้วต้องเอ๊ะซ้ายหรือขวาไหนคนจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมใช่ครับแล้วก็มีหุ่นด้วยอย่างที่บอกหุ่นจริงๆเลยเพราะฉะนั้นมาถ่ายรูปมาร่วมประสบการณ์ครั้งนี้กับ
ค่ะ อือฮึ
ICE AGE 4D ครับผม
โอเคค่ะอ่ะพอดีมีคำถามเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแฟนๆเรียกร้องมาสำหรับคุณเจมส์มาอยากจะรู้ว่าพอพูดถึงคำว่า
ครับผม โอ้โอ
Ice Age คุณเจมส์มาเคยพาตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าใกล้ความเป็น Ice Age ไหมเคยไปเที่ยวที่ไหนแล้วมีประสบการณ์แบบหนาวแบบนั้นมีไหมคะ
Dream World
Dream World
ไม่ครับมีถ้าในประเทศเราอ่ะใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดต่างประเทศเหรอครับ ต่างประเทศ
อ่ะมีใครอยากช่วยคิดไหมคะ
เกาหลีครับผม
ค่ะ
เกาหลีครับเคยไปถ่าย ทำงานที่เกาหลีเคยไปถ่ายหนังที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นครับสองที่นี้คือจะหนาวมากอาจจะไม่ถึงขั้นIce
อือฮึ ค่ะ
Age นะครับแต่ว่าเราก็รู้สึกเย็นใช้ได้เลยครับแล้วก็หนาวมากๆอยากกลับบ้านครับ
อือฮึ <laughs> อยากกลับบ้าน
ครับอยากกลับบ้านเลยแต่ถ้าได้ไปอยู่ใน Ice Age จริงๆนะก็คงจะอยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเยอะๆครับเพราะผมเชื่อว่าน้อยคนนะครับที่จะได้ไปอยู่ใน
อือฮึ
Ice Age แต่ว่าสามารถมาอยู่ได้ที่นี่ครับใช่ไหมครับผมเพราะว่าเรามีอุโมงค์
อือฮึ
ครับผมก็มากันได้เยอะๆครับ
ได้เยอะๆ เลย
Ice Age อยู่ที่นี่ครับผม
<laughs> นะคะอ่ะโอเคเปิดช่วงเวลาพิเศษนิดนึงละกันเรายังพอมีเวลานิดหน่อย